เบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดที่ว่าไอ้เกิดข้างเคียงกับเห็ดกุ้งนั่นเนาะ นี่ลักษณะเขานี่ กินได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ดอกแข็งๆ เด้พี่น้อง เออ เนื้อเขาแข็งดี เป็นตาแซ่บอยู่ เป็นตาแกงแซ่บอยู่นะ เห็นบ่ เป็นดอกอย่างเงี้ยเนี่ย เขาจะเกิดติดกันกับไอ้เห็ดกุ้ง เกิดด้วยกันน่ะนะ เห็ดข้างเคียงกันว่าซั่นเพิ่นว่า พี่ ข้อยสิเอาไปกิน เพราะว่ามันก็สิแซ่บเด้ เพราะว่าเนื้อมันแข็งดีว่ะ ดอกมันแข็งดีหั่นนะ โอ้ พุ้นน่ะ เห็ดกุ้งก็มี อันนี้เฒ่าแล้วตัวนี้เห็ดกุ้ง แต่ว่าเห็ดอันนี้บ่ทันได้เฒ่า นี่แข็งกระดออยู่นี่ เห็นบ่ นี่พี่น้อง ข้อยก็จะไปกิน นี่แหม แข็งดีดี ข้อยสิเอาเจ้าไปปล่อยเด้นี่ บ่แม่นหยังเด้ ข้อยก็เก็บเอาอันซุมอันนี่นำเด้ ข้อยสิเอาไปปล่อยในป่าข้อยเด้พี่น้อง จะเอาไปปล่อยในป่าโน่น เอาไปปล่อยในบ้าน หลังบ้านพุ้นน่ะ ได้หลายเติบคือกันละเห็ดอันนี้ เห็ดที่มันเป็นดอกนี่แหม เอ้า อันนี้เห็ดขอนสนมะลิอีหยังนี่ บ่ แม่นบ่ เออ แม่นอีหลี ขอนสนมะลิจักเงาะอยู่นี่ ดอกงามแท้ เห็ดขอนสน มาเก็บเอาอัน พวกที่เฮาพ้อไว้เมื่อวานนั่นนะพี่น้อง เห็ดกุ้งเนาะ โอ้ เก็บเห็ดกุ้งม่วนเลยว่ามื้อนี้ โอ้ย พุ่นน่ะ เห็ดกุ้งกับเห็ดอัน เห็ดคือกุ้ง เห็ดหมู่มันนะ นะ นะ นี่พี่น้องนี่ ดอกเขา โอ้ยนะ หลายตัว โอ้ หลายพุ่นน่ะ อยู่ในอุ้มไม้พุ่นน่ะ ถอยมาเอานี่ก่อน ดอกมันดอกน้อยๆ แหม แข็งดีอยู่ เป็นตาแซ่บอยู่ดอก นะ เห็ดกุ้ง ลองเอาไปกินดู มันแซ่บก็สิได้มาเอาดูๆ ตัว แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ทางดากข่อย โอ้ หลายคัก เห็ดกุ้งอีหยังมาหลายคักแท้พี่น้อง มันเกิดเป็นหมู่เลยเนาะ ถ้าเกิดนี่เกิด โทรศัพท์เหี่ยซะ เกิดไปเบิดปัตตภีมันตัวนี้ เห็นบ่ล่ะ พุ้นน่ะ นี่ พ้ออันใดก็เอาอันนั้นพี่น้อง เห็ดกุ้งกับเห็ดอันนี้มันอยู่นำกันน่ะนะ เห็นบ่ หลายโพด หลายโพด เห็นหรือบ่เห็นดอก เบิดไปพุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดกุ้งก็สิได้เต็มถังเด้นี่ นั่นน่ะ เทิงเห็ดกุ้ง เทิงเห็ดอันนั้นล่ะ นำกัน เก็บไป นี่เห็นบ่ นี่ เขาก็สิเกิดคู่กันนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เขาก็สิเกิดคู่กัน เอาเปาะอยู่นั่น หลายคักเอ้ย มันก็ดอกงามดีเด้พี่น้อง ไอ้เห็ดอันนี้ เห็ดที่ว่ามันเกิดคู่กันนั่นนะ โอ้ จักชื่อหยังดอก เดี๋ยวสิไปหาเสิร์ชมันก่อนเด้อ แต่ว่าฮู้ว่ามันกินได้อยู่ จำชื่อภาษาอังกฤษมันบ่ได้ พุ้นน่ะ เออ แข็งดี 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 พุ้นน่ะ โอ้ย แฮงหาเข้าไปเลิกแฮงหลาย แฮงหลายไปเรื่อย มันสิแซ่บปานนั้นบ่ โอ้ ลองเบิ่ง โอ้ย ไอ้ต้นอันนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ เขาเรียกอะไร หญ้าบังหารเนี่ย มันธรรมดาเด้ หญ้าไอ้ อันนี้เนี่ย เออ อันนี้เนี่ย ที่มันกัดคนนี่ นี่ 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 ตำแย ตากระสอดสายสายตาไป โอ้ย หอมสนั่น เขาไปเอาอยู่บ่ อันนี้ก็หกแท้ เฮ็ดอิหยัง บ่เอาดอกเด้อ หกคักหกแน่วะนี่เฮ้ย ข้างนอกๆ ก็บ่อึดดอก ย่างเข้าไปในได้เถาะ พุ้นน่ะ กองเอเล่อยู่ได้อยู่เนี่ย โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง มันธรรมดาเด้ เย้ย มางามแท้ เอา พุ้นน่ะ โอ้ งามคักเจ้า พุ้นน่ะ นี่ว่ะ กระดอกงามเด้อ โอ้ย ไอ้หญ้าอันนี้สั่งเด้ มันกัดเฮาเด้ หญ้าอันนี้นะ ตำแย จำซื่อมันบ่ได้จักเทื่อดอก ตำแย ตำเยอนี่ สิมาเก็บเห็ดอันขอนสนต่อได้บัด เห็ดกุ้งเบิดละเบิ่งนั่น เบิ่งใหญ่ๆ นั่นน้องหัน นี่พี่น้อง นี่ เห็ดกุ้งกับเห็ดอันนั้นเนาะ นี่ เห็นบ่ เครื่องถัง เครื่องถังสี สิได้เก็บเห็ดขอนสนเด้อบัดนี้ อุ้มนี่เด้บัดนี้พี่น้อง เห็ดขอนสนนี่ อันนั้นแดนเขาเจ้า สวนอันแผ่นไอ้สวนผลไม้นี่ มันติดเขาเจ้า แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่ใกล้นี่ดอก ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าอีกผืนหนึ่งของเฮาพู้น หน้าบ้านข่อยจริงๆ อยู่พู้นพู้น เห็นบ่เสียงรถแล่นสวดพู้น มองสว่างสว่างพู้นพี่น้องพู้นละหน้าบ้าน แล้วก็ยาวมันนี่ พี่ๆๆ ยังบ่ถึงเคิ่งได้นี่หน้าบ้านพู้นนะ ย้อนไปทางดากพู้นนะ เอ้ย ดูแลบ่ไหวพี่น้อง ฮักปานใดก็สิหอบไปนำบ่เห็ดนี่แหม ถ้าแม่นขายบ้านวะ พ่อใหญ่ว่าอย่าเพิ่มเว้าเรื่องขาย ข่อยเมื่อยอยู่ว่าซั่น ข่อยเมื่อยนำเอกสาร ข่อยเมื่อยนำ <laughs> ย้ายบ้านพี่น้องเอ้ย ค่อยว่ากันเนาะ